ศิลปะ สาระ ดนตรี
ประโยคเพลง ประโยคเพลง คือแนวทำนองที่ดำเนินไปถึงจุดพัก ซึ่งประกอบด้วยวลีย่อยของทำนองที่สามารถแบ่งวรรคตอนได้ บทเพลงเกิดจากพยางค์หลายๆพยางค์รวมเป็นวรรค วรรคหลายๆวรรครวมเป็นประโยคเพลง หลายๆประโยคเพลงรวมเป็นท่อน และหลายๆท่อนรวมเป็นบทเพลง การแบ่งประโยคเพลง ในแต่ละบทเพลง จะต้องมีการแบ่งประโยคเพลงเพื่อให้เกิดจังหวะ และทำนองที่สมบูรณ์ และเกิดเป็นบทเพลงไพเราะน่าฟังนะครับ ตัวอย่างประโยคเพลง เพลงวิหกเหินลม เนื้อร้อง สุนทรียาณเวียงการ แสนสุขสมนั่งชมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน ประโยคเพลงนี้นับเป็นหนึ่งประโยคนะครับ